สวัสดีครับพบกับผม KSGAMER นะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม raycity กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาบิงโกเซตสองวันคริสต์มาสเอ้ยเซตสองเซตคริสต์มาสนะฮะ ผมอยากจะลองดูว่าเราจะบิงแล้วมันจะคุ้มกับราคาที่เราบิงโกไปหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าคริสต์มาสทำยังไงนะฮะ ผมจะลองบิงทั้งสองแผ่นเลยนะ มันจะมีซานต้ากับ snowman ตอนนี้สิ่งที่ขายออกง่ายก็คือซานต้า snowman จะขายออกยากกว่านะครับ ตอนนี้อ๋อเนี่ยเจอแล้ว ใบละหนึ่งแสนเลยนะ ถือว่าเป็นราคาที่โหดใช้ได้ เราจะบิงโกของที่มันไม่ค่อยแพงแล้วกัน ใบละแสนเท่ากัน ทั้งสองอันสามารถซื้อได้ที่ Cash Shop นะ ผมอยากรู้ว่าการที่เราจะเอาเซตสองมาได้เนี่ย เราต้องมีอะไรบ้าง เขาบอกว่าให้เอาเซตหนึ่งอะไปไว้ใน เจสันบงแล้วก็สร้างครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นเซตสองเอ้ย ธรรมดา เอาไปใส่ในเจสันบงจะกลายเป็นเซตหนึ่งนะแล้วก็กดสร้าง item แล้วก็ใส่เข้าไป อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า มันต้องอะไรอ่ะ อ๋อ มันก็สร้างได้เลยนี่ อ๋อ เราได้เซตหนึ่งมาแล้วนี่ไง โอเค ผมจะสร้าง มันมันต้องใช้กี่อันนะล้อนะ ผมมีล้ออยู่เยอะมาก ใช้ทั้งหมดสี่อัน โอเค ผมเอาล้อมาสี่อันก่อน ก็ดีเหมือนกันเนี่ย การย่อยของที่ดีเลิศอย่างหนึ่งนะของเกมนี้ แล้วเซตสองก็คือ ก็คือต้องบิงโกเท่านั้นโดยเอาเซตหนึ่งไปบิงใช่ไหมผมเข้าใจถูกแล้วนะ โอเค เราก็สร้างให้เป็นเซตหนึ่งให้หมด ไม่มีแตกด้วยนะ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้งเนี่ย แล้วก็ที่เหลือเราจะซื้อนะ เราจะไม่สร้างละ เพราะว่าราคาคงพอๆกันแหละ โอเค ล้อเซตหนึ่งอันละสี่หมื่นผมจะซื้อป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนน่าจะถูกสุด อืมจริง อืมจริง ป้ายทะเบียนกับล้อถูกที่สุด โอเค อย่างละสี่อัน อ่ะ ผมลองบิงจากอันนี้ก่อนนะ น่าจะติดง่ายๆนะ เอ้ย ไม่ง่ายอ่ะ มันเขียนว่าสองแถว ตอนนี้เราลงทุนไปเกือบ เอ็ม แล้วมั้งเนี่ย มันจะคุ้มกันไหมวะ แล้วเรายังไม่ได้เช็คราคานะว่าอะไรบิงแล้วคุ้ม อ่ะ ลองบิงดู ไม่เป็นไร ลองลงทุนดู ได้กี่แถวแล้ว ยังไม่สักแถวเลยเนี่ย ดวงห่วยจัด นี่เรายังไงเราก็ต้องเสียตังค์มากกว่าเดิมเนี่ย ผมขอไปดูราคาเซตสองซานต้าก่อน ป้ายทะเบียน สอง เอ็ม ฟิล์ม หกแสน ลาย เจ็ดแสน ล้อล้านห้า เฮ้ย ล้อก็แพงใช้ได้ แต่ล้อ snow ถูกกว่า หัว สามแสนเก้า หัว snow สองล้านสี่ ป้าย snow ล้านแปด ฟิล์ม snow ล้านสาม ลาย snow ล้านหนึ่ง โอเค เราบิงมาครึ่งทางแล้วเราก็ต้องไปต่อฮะทุกคน เมื่อกี้ฟิล์มมันสองแสนหลังคาสองแสนถ้วน โอเค เอาหลังคากัน นี่เราจะเลยเถิดแล้วเนี่ย เราจะเกินทุนแล้วเราต้องได้ป้ายทะเบียนเท่านั้น ไม่งั้นเราเจ๊งมาก ป้ายทะเบียนซานต้าแพงที่สุดฮะ ถ้าเราได้อย่างอื่นก็คือกระอักเลือด ผมบอกให้ นี่ยังไม่บิงเลยเนี่ย เฮ้ย เหลือแค่แถวเดียวเราก็จะบิงแล้ว โอเค เอาฟิล์มมา ฟิล์มมาต่อเลยเพราะลูกพ่อ ยังไม่บิงอีก อีกสองแสน อู้หลายล้านแล้วเนี่ย เอาบิงแล้ว โอ้ใช้โคตรเยอะเลย อ๋อได้ถุงเท้าตกใจนึกว่าลุ้นเลย มันต้องได้ถุงเท้าก่อน แล้วก็เอาถุงเท้าไปเปิดได้อีกทีหนึ่งแม่งเอ้ยลุ้นหลายซ้ำหลายซ้อน โอเคไม่เป็นไร เราก็ไปดูเซตสองกันต่อ เอ้ยเซตหนึ่งต้องกดเซตหนึ่งแล้วเราก็ต้องซื้อ snowman snowman รอแค่สามหมื่นเอง ยังไงสี่อันก็ไม่ติดอยู่แล้ว ป้ายทะเบียนเท่าไหร่ ป้ายทะเบียนก็น่าจะหกหมื่นโอเค แล้วก็ติดหลังคา snowman ไม่มีว่ะ ไม่น่าเชื่อ ฟิล์ม ผมไปสร้างเองก็ได้ snowman ติดหลังคามีคนขายแล้ว ไม่น่าแพงด้วย จริงๆผมเอามาสร้างเองน่าจะคุ้มกว่านะไอซานต้าเนี่ย แต่เราก็ไม่ทันเสียแล้วนะทุกคุณผู้ชม จริงๆผมอาจจะโดนล่อซื้อโดยการตลาดก็ได้ จริงๆแล้วเอามาสร้างเองมันก็คุ้มกว่านะผมว่า ลงทุนไม่เท่าไหร่ แต่มันแค่เสียเวลาที่เราต้องมาสร้างเองเท่านั้นเอง เมื่อกี้เรารีบไปหน่อย ไม่งั้นเราสร้างเองเรากำไรไปแล้วนะ จริง ไม่มีแตกด้วย นึกว่าจะมีแตก อ่ะมีอยู่สิบสองชิ้นนะอ่ะ บิงให้ติดนะ เฮ้ยเดี๋ยว เซตหนึ่งเซตหนึ่งก็ถูกแล้วนี่ แล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ อยู่ข้างล่างอ่ะ บั๊กแน่เลย อ่ะไปไม่เป็นไร ลุยต่อไปเพื่อน ติดเลยดิ เอาดิ จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์มากมายกับฟิล์มกับเฟิร์ม เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมที่เองจะติดให้ฉันเลยเนี่ย นี่แค่แถวลุ้นยังไม่ค่อยมีเลย จะมาตรงมาบิง เอ้าบิงว่ะ ไม่น่าเชื่อ เอาว่ะ เราได้ถุงเท้ามหัศจรรย์มาแล้วสองคู่นะฮะ แล้วเราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้อะไรจากสิ่งสิ่งนี้ สิ่งสิ่งนี้ที่จะให้เรานะฮะ ไปเริ่มเลย ป้ายทะเบียน เชดเคคุ้มที่สุด แล้วเราก็ได้ อันนี้คุ้มที่สุดน่าจะเป็น เอ่อ ติดหลังคา ติดหลังคา จัดไปติดหลังคามา ฟิล์มว่ะ ฟิล์มหกแสนเจ๊งอยู่ดีอะลงทุนประมาณ สอง เอ็ม ได้มั้ง สองสาม เอ็ม ได้ ได้มาแค่นี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แล้วไม่รู้จะขายออกด้วยป่ะนะ แต่ถ้าเกิดมันหมดเขตไปแล้วอาจจะขายออกง่ายกว่า ขายได้สองล้านเลยนะ ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย ถ้าเราไม่ได้ป้ายทะเบียนมาเราเจ๊งจัดเลยเนี่ย โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาลองรีวิวให้ดูนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีนะในทุกคนก็ลองตัดสินใจกันดูนะ แต่ผมคิดว่าอนาคตถ้าเซตนี้มันหมดไปอะยังไงมันก็ราคาขึ้นแน่นอนนะ โอเคครับ ไงคลิปนี้ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เทพช้างด้วยฮะ ไงเรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปหรืออะไรที่มันน่าสนใจนะครับ วันนี้ผมไปละ บายครับทุกคน สวัสดีครับ